นะนำตัวละคร สำหรับ มือใหม่นะผมว่า เริ่มแรกเนี่ยควรจะทำตัวอะไรบ้างเพื่อที่จะดันด่านนะครับผมคือตอนผม เล่นแรกๆเนี่ยก็ เล่นพลาดไปบ้างครับผม คือก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าตัวละครเนี่ย5ดาวเนี่ยมันทำยากครับผมส่วนแรกตอนแรกๆเนี่ยเราควรจะทำตัวละคร4ดาวเพื่อที่จะดันด่าน แต่ตัวละคร5ดาวที่ควรที่เก่งๆนะครับก็จะมีทามากิ เทอเรน แล้วก็ไดอาน่า มาร์กาเร็ตแต่คือตัวละครที่มัน OP นะตอนนี้ก็คือทามากินะครับผมได้มาห้ามกินนะครับผมเก่งมากๆแต่ว่าเราจะมาคุยถึง ID ใหม่ที่เพิ่งเล่นนะผมแล้วจะทำ ID ยังไงให้ไปได้ไวนะครับผม ก็ตัวแรกเลยครับผม ขาดไม่ได้จริงๆคือสตีฟ นี่ตัวนี้ ทำไปนะ ถึง4ดาวม่วงนะผมทุกวันนี้ผมก็ยังใช้อยู่นะครับผม ผมถึงด่าน38ละแต่ก็ยังใช้อยู่สตีฟเก่งมากๆนะผม ถือว่าเป็นตัวละครที่ ดีครับผมเพราะว่าเวลาใช้ skill เนี่ยมันอมตะ ไม่ตายนะผม แต่ก็ หลังๆก็อาจจะ ไม่ได้เป็น damage หลักแล้วกันแต่คือตอนแรกคือแบกมากๆนะผม ส่วนตัวละครตัวที่2ที่ควรจะทำ ฮิวคือมาร์กาเร็ตแรกๆเนี่ย มันไม่เก่งนะผมเพราะว่ามันต้องมีดาวระดับหนึ่งนะผม5ดาวอย่างเงี้ยถึงเล่นได้ครับผมแรกๆมันไม่มีของไม่มีอะไรมันก็ไม่เก่งครับผม ตัวละครที่ เก่งจริงๆช่วงแรกอีกตัวหนึ่งก็คือ น้องไอรินะครับผม ไอริเนี่ย คือตัวนี้ คือความเก่งของน้องเนี่ยก็คือ มันฮิวเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับผมคือมันไม่ต้องการของนะครับผมแค่ขอแค่มัน มีเลเวล แล้ว สามารถที่จะ ออก skill ได้นะครับผมมันก็จะฮิวเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดซึ่งดีมากๆครับผม มันก็เหมาะสำหรับช่วงแรกที่เอามาดันด่าน ตัวที่3ก็ จะเป็นแจ็ค นะครับผมแจ็คก็เป็นตัวละครแทงที่โอเค ยืนได้ระดับหนึ่งนะครับผม แล้วก็ ถ้าได้สิงโตมาแรกๆเล่นได้นะผมสิงโต5ดาว5ดาวม่วงก็เล่นได้แล้วผมมันความเก่งของน้องเนี่ยคือน้องมีอมตะ ทำให้ดาวน้อยก็เล่นได้ครับผม5ดาว หรือ2ดาวม่วงก็เล่นได้แล้วครับผม ทำแรกๆคือเก่งมากๆครับผม เพราะว่าน้องมีอมตะนะ คือเวลา มันจะมีช่วงแกปที่ คือปัญหาประมาณด่านสัก20กว่าๆครับปัญหาคือแทงมันยืนไม่ไหวซึ่งเพราะว่าตัว damage ของฝั่งศัตรูเนี่ยมันยิงแรงมาก สิงโตก็จะมาช่วยในด้านนี้ก็คือ มีเวลายื้อนะครับผม ให้ ตัว damage เราเนี่ยทำ damage ก็ หรือ ถ้าตัว ตัวละครหลักๆยังไม่มานะผมแล้วขาดแท้งจริงก็อาจจะทำตรงนี้ก็ดีครับผม แต่ส่วนใหญ่อะครับ เผ่ามืดจะขาดอาหาร นะครับผม แล้วก็ทำ หลักๆที่ผมพูดไปก่อนก็คือสตีฟ แจ็คเพราะว่าเผ่านี้มันไม่มีตัวน่าทำนะตัวน่าทำก็คือแค่มี ตัวนี้นะผม น้องเก่งมากผมตัวเดียวที่รู้สึกว่าน่าทำในตอนแรกแต่ ตัวนี้คือห้ามกินนะผมแต่ว่า ตัวอื่นก็อาจจะมีเอริกที่เก่งๆครับผม แต่ว่า แรกๆก็อาจจะยังไม่ได้ใช้เท่าไหร่เราก็อาจจะมาลงสัก2ตัวนี้ก่อนก็ได้ ส่วนเผ่านี้ก็ ไอรีนะครับผม แล้วก็เรียนเนลเทเลนนี้ก็ถ้าสมมติได้มาเยอะๆก็ทำได้นะผมเก่งมากๆ แต่ meta มันก็เปลี่ยนไปครับผม ช่วงนี้ก็คือมากิเก่งที่สุด ควรจะเป็นดาวทองตัดตัวแรก ครับผมก็แล้วคร่าวๆก็มีแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ